ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสันกำแพง นำเสนอผลการดำเนินงานกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้อ หนึ่ง มีนโยบายความปลอดภัยในสถานศึกษาเป็นลายลักษณ์อักษร และมีการประกาศนโยบายให้เห็นได้ชัดเจน ข้อ สอง มีแผนงานดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสันกำแพง มีกิจกรรมที่ส่งเสริมความปลอดภัย เช่น กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาอาคารสถานที่ กิจกรรมห้องเรียนผู้สูงอายุ เรื่องผู้สูงอายุยุคใหม่ ใส่ใจสุขภาพ ประสานงานหน่วยงานบรรเทาสาธารณภัย ให้ความรู้เรื่องความปลอดภัยในการทำงาน และการดับเพลิงเบื้องต้น ให้กับครูและนักศึกษา ข้อ สาม มีบุคลากรผู้ดูแลรับผิดชอบ ด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา มีคำสั่งแต่งตั้ง และรูปกิจกรรมการดำเนินงาน ข้อ สี่ มีคณะทำงานหรือคณะกรรมการความปลอดภัยของสถานศึกษา มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน โดยผู้บริหารสถานศึกษา ข้อ ห้า มีกฎระเบียบหรือคู่มือ แนวทางว่าด้วยความปลอดภัยในสถานศึกษาที่เหมาะสม เพื่อให้ครูนักศึกษาสามารถค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติม ข้อ หก บุคลากรทุกระดับ เช่นผู้บริหาร ครู ลูกจ้าง ได้รับการอบรมให้มีความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยได้รับความรู้จากหน่วยงานบรรเทาสาธารณภัย อำเภอสันกำแพง ข้อ เจ็ด มีการอบรมเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแก่บุคลากรในสถานศึกษา ข้อ แปด มีโครงการหรือกิจกรรม การดำเนินการเพื่อรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อยในสถานศึกษา เช่นกิจกรรม ห้าส ดำเนินการเพื่อรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อย ทั้งในอาคารสำนักงานและภายนอกอาคาร ให้มีความสะอาดสวยงาม ข้อ เก้า มีการดูแลหรือตรวจสอบความปลอดภัยในสถานศึกษา เช่น อาคารสำนักงาน มีการบำรุงรักษาอุปกรณ์ในสำนักงานให้สามารถใช้งานได้ และมีความปลอดภัย ข้อ สิบ มีอุปกรณ์ป้องกันอันตรายของเครื่องจักรเครื่องมือ ในสถานศึกษาอย่างครบถ้วนและมีประสิทธิภาพ ข้อ สิบเอ็ด มีระบบป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ารั่ว หรือการต่อสายดินในสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ข้อ สิบสอง มีระบบป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา เช่นถังดับเพลิง รวมทั้งการตรวจสอบและบำรุงรักษา ข้อ สิบสาม มีแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา มีการจัดกิจกรรม การรณรงค์ป้องกันอัคคีภัย โดยประสานหน่วยงาน บรรเทาสาธารณภัย เทศบาลตำบลสันกำแพง ให้ความรู้เรื่องการดับเพลิงเบื้องต้น ข้อ สิบสี่ มีการฝึกอบรมการดับเพลิงขั้นต้นในสถานศึกษา ข้อ สิบห้า มีการฝึกซ้อมดับเพลิงในสถานศึกษาประจำปี ข้อ สิบหก มีแผนฉุกเฉินที่เกี่ยวข้องกับความเสี่ยงของสถานศึกษา ข้อ สิบเจ็ด มีห้องพยาบาลและอุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นในสถานศึกษาพร้อมผู้รับผิดชอบ ข้อ สิบแปด มีมาตรการป้องกันการเกิดโรคระบาดหรือโรคติดต่อให้กับนักเรียนนักศึกษาและมีการเผยแพร่ให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันการเจ็บป่วยหรือโรคอันเนื่องจากการทำงาน ข้อ สิบเก้า มีห้องส้วมและอ่างล้างมือสำหรับนักเรียนนักศึกษาแยกชายหญิงที่พอเพียง ข้อ ยี่สิบ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสันกำแพง มีการจัดน้ำดื่มที่สะอาดที่ล้างหน้าที่ถูกสุขลักษณะเพื่อให้บุคลากรได้ใช้ก่อนรับประทานอาหารหรือดื่มเครื่องดื่ม ข้อ ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสันกำแพง มีการจัดที่รับประทานอาหารและที่พักผ่อนที่เหมาะสมและถูกสุขลักษณะ เพื่อให้มีสุขภาพอนามัยที่ดี ข้อ ยี่สิบสอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสันกำแพง มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและปลอดภัยในสถานศึกษา มีการจัดสภาพแวดล้อม สิ่งอำนวยความสะดวกให้พอเพียงใช้การได้ดี ข้อ ยี่สิบสาม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสันกำแพง มีมาตรการเพื่อความปลอดภัยสำหรับการเรียนการสอนเกี่ยวกับสารเคมี ครูจัดการเรียนรู้ให้กับนักศึกษาเกี่ยวกับสารและผลิตภัณฑ์ในชีวิตประจำวัน จัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เศรษฐกิจพอเพียง หลักสูตรการปลูกผักอินทรีย์ ข้อ ยี่สิบสี่ มีการรับฟังความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา จากนักเรียนนักศึกษาและบุคลากรในสถานศึกษา พร้อมมีการนำไปปรับปรุงแก้ไข ข้อ ยี่สิบห้า ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสันกำแพง มีการจัดเก็บข้อมูลอุบัติเหตุหรือการเจ็บป่วยในสถานศึกษา และวางแผนป้องกันที่เหมาะสม ข้อ ยี่สิบหก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสันกำแพง มีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและกระตุ้นจิตสำนึกด้านความปลอดภัยให้แก่นักศึกษา มีการอบรมเรื่องการดับเพลิงเบื้องต้น การรณรงค์งดสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การจัดบอร์ดความปลอดภัย เพื่อให้นักศึกษาได้รับความรู้ ข้อ ยี่สิบเจ็ด มีหนังสือตำราหรือสื่อเกี่ยวกับมาตรฐานความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน เพื่อใช้ในการศึกษาค้นคว้าและการเรียนรู้ของบุคลากร ข้อ ยี่สิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสันกำแพง มีการรณรงค์ให้ผู้เรียนผู้รับบริการที่เข้ามาติดต่อราชการได้สวมหมวกนิรภัย มีที่จอดรถสำหรับรถจักรยานที่เป็นระเบียบเรียบร้อย มีการร่วมขับรถจักรยานโดยสวมหมวกนิรภัย ข้อ ยี่สิบเก้า ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสันกำแพง มีการสร้างความร่วมมือและกิจกรรมดำเนินการระหว่างหน่วยงานภาครัฐ มาให้ความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัย โดยมีครูนักศึกษาเข้าร่วมรับฟัง ข้อ สามสิบ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสันกำแพง มีการจัดตั้งชมรมชุมนุม เกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษา สร้างจิตสำนึกให้เยาวชนห่างไกลยาเสพติด เป็นการเสริมสร้างให้คนรุ่นใหม่ ได้มีกิจกรรมที่ดี ได้พัฒนาชุมชน มีกองลูกเสือเป็นกลุ่มที่ช่วยเหลือบำเพ็ญประโยชน์ ทำกิจกรรมจิตอาสาช่วยเหลือชุมชน